สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ SAESTORY วันนี้จะมาแนะนำวิธีปรับโทนงานพิธีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกนะครับให้เราเปิด Camera Raw อันนี้ผมจะใช้เป็น Camera Raw ของ Photoshop ในการปรับแต่งโทนในครั้งนี้นะครับ ปรับแต่งโทนบ่าวสาวหรือโทนที่ฮิตกันนะครับ โทนพิธีงานแต่งนะครับ แนวโทนธรรมชาติสไตล์ใสๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างที่เราต้องปรับนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรามาดูตรงนี้ก่อนครับ เอ ไอ Shot นะครับผมตัวนี้จะเป็น auto นะครับผมตั้งเป็น auto ไว้เลยนะครับผมอันนี้สีฟ้าเหลืองอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย นะครับ แล้วก็ทีมนะครับเขียวชมพูบวก สิบสาม Exposure นะครับผมบวก สามสิบ บวก ศูนย์จุดสามห้า แล้วก็ Contra บวก หก Highlight ลบ หกสิบเอ็ด Shadow ลบ หนึ่ง White ลบ ยี่สิบแปด Black ลบ สี่สิบ นะครับผมทันไหมครับ ตัวนี้จะเป็นพื้นฐาน basic นะครับผมตัวนี้ basic นะครับให้เราดูเข้าไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ทันยังไงก็ย้อนไปดูคนหลังได้นะครับ ต่อมาตัวนี้จะไม่ได้ไปยุ่งนะครับ แล้วก็ Clear City บวก สิบสอง นะครับ Delta บวก เก้า นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเพิ่มความเข้มของสีนะครับผมจะอยู่ที่บวก ยี่สิบ Saturation บวก แปด ลงมาตัวนี้จะไม่ได้มายุ่งนะครับ ตัวนี้ Convert ไม่ได้มายุ่งลงมานี่เลยนะครับผม Dark บวก สิบสาม พวก detail ต่างๆนะครับผม Sharpen นะครับ ตัวนี้ในส่วนของเพิ่มความคมนะครับ จะเป็นบวก เจ็ดสิบสี่ นะครับผม Radius นี้ปรับอัตโนมัติ พวก Del พวก Market อะไรปรับอัตโนมัตินะครับผมแล้วมาดูที่ Noise เลยครับ Noise บวก สี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ปรับอัตโนมัติเหมือนกันนะครับผมมาตรงนี้เลยนะครับผมเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับเรื่องของสีผิวนะครับ Color Maggie นะครับผมตัวนี้ Red นะครับลบ สามสิบห้า Color ไม่ได้ไปยุ่งนะครับ แล้วก็มา Green เลยครับลบ หกสิบสาม ตัวนี้จะไม่ได้มายุ่งนะครับ แล้วต่อไป Saturation นะครับ มาดูเลย Red นะครับไม่ได้ยุ่งนะครับ Orange ลบ สามสิบ Yellow ลบ สามสิบเอ็ด ตัวอื่นไม่ได้ยุ่งนะครับ แล้วก็มาที่ Luminance เลยครับ Luminance ก็คือเพิ่มความสว่างของสีผิวนะครับ Red บวก สี่สิบสอง Orange บวก สี่สิบ อย่างอื่นไม่ได้ยุ่งนะครับ ลงมาเรื่อยๆครับ ตัวนี้จะเป็น ลบขอบม่วงขอบเขียวนะครับ ผมเลนถ่ายมาถ้าเราซูมดู ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีขอบม่วงขอบเขียวนะครับ ตัวนี้ให้ลบ ตามความเหมาะสมนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ลบสี่นะครับ ถ้าเราอยากได้โทนประมาณนี้นะครับ ผมแล้วก็เขียวลบสองบวกสองขออภัยครับบวกสี่นะครับผมแล้วก็บวกสองนะครับ มาตัวนี้ตัวอื่นไม่ได้ยุ่งนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ basic พื้นฐานเลย ก็จะได้โทนมาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ before before after นี่เห็นไหมครับ โทนเราก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าใครลองปรับดูแล้วไม่ได้ หรือว่าติดขัดยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ครับว่าทำไมปรับไปแล้วทำไมไม่เหมือนดังรูปตัวอย่างเลย มีวิธีขั้นตอนหรือ ยังไงไหมที่ ปรับให้เหมือนกัน อันนี้ก็คือสามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อธิบายแล้วก็ลองปรับให้ดูว่า ทำไมไม่ได้ เพราะมันมีปัจจัยหลายสาเหตุเหมือนกันนะครับในการถ่ายนะครับ แต่ละครั้งว่าทำไมโทนที่เราเลือกปรับตามแล้วทำไมมันไม่ได้ดังตัวอย่างที่ปรับ อันนี้เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับ ฝากคอมเมนต์ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ